ในที่สุดอาณาจักรทวารวดีก็ถึงคราวล่มสลาย เมื่อกองทัพขอมเอาชนะกองทัพมอญระวปุระได้สำเร็จราวกลางพุทธศตวรรษที่ 16 อาณาจักรขอมเข้าปกครองเมืองระวปุระและเก็บภาษีจากประชาชนอย่างหนัก ส่งผลให้ชาวมอญอพยพหนีออกไปจนเมืองกลายเป็นป่าร้าง จารึกโอเสม็ดเรียกช่วงเวลานี้ว่าเป็นความเสื่อมแห่งกาลียุค อย่างไรก็ตามในปีพุทธศักราช 1549 พระเจ้าสุริยะวรมันที่ 1 แห่งเมืองพระนครได้ส่งศรีรัศมีปฏิวรมันกลับไปฟื้นฟูเมืองและหัวเมืองทางตะวันตกขึ้นมาใหม่ ในขณะที่ศูนย์กลางอำนาจของทวารวดีถูกแทนที่ด้วยอาณาจักรขอม ในภาคอีสานก็เกิดการเปลี่ยนผ่านเช่นกัน โดยรัฐศรีจนาสะถูกแทนที่ด้วยเมืองพิมาย และรัฐศรีโคตบูรณ์ถูกแทนที่ด้วยเมืองหนองหานหลวง ซึ่งแสดงถึงการปกครองที่สมบูรณ์ของอาณาจักรขอมในเวลาต่อมา แม้ว่าอาณาจักรทวารวดีจะเสื่อมถอยและล่มสลายลง แต่ศิลปะ วัฒนธรรม และพุทธศาสนาแบบมอญยังคงถูกสืบทอดต่อผ่านรัฐหริภุญชัย และเครือข่ายมอญในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา รวมถึงกลุ่มชาวไทยที่ทยอยเคลื่อนลงมาจากจีนตอนใต้เข้าสู่ภาคเหนือตอนล่างของไทยในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12-16 ต่อมาเมื่อชาวไทยตั้งอาณาจักรสุโขทัยและอยุธยาขึ้นมา ก็ได้ผสานมรดกทางวัฒนธรรมเหล่านี้เข้ากับพุทธศาสนาเถรวาทจากลังกาที่เข้ามาในภายหลัง ทวารวดีจึงเป็นรากฐานสำคัญของศิลปกรรมและอัตลักษณ์ไทยในที่สุด